สวัสดีครับท่านผู้ดู
วันนี้เราจะมากินกุ้งเผากันที่ร้าน Vapor
สังเกตได้ว่าพี่โค้ดยังมาไม่ถึงนะครับ
เรามาโทรหาพี่โค้ดกันดีกว่าครับ
What you do?
What you do?
Where you at?
Where you at?
You got play.
You got plan.
Don't say that.
Don't say that.
พอก่อนกูจำเนื้อได้แค่นี้
อ๋อ นี่คือเราเปิดแบบ Leave my camera open
ใช่ครับ เปิดกล้องเอาไว้รอพี่โค้ดมา ไม่ได้รอบรูโน่มานะ รอพี่โค้ดมา ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Vapor ครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเรื่องกุ้งเผาของเขาเด่นสุดๆ และเจ้าของร้านเนี่ยบอกได้เลยว่าเอาเขาลงยากมาก
เรื่องกุ้งเผา
เรื่องเล่า
หมายถึงว่าเรื่องเล่าเขาเยอะเป็นคนเล่าเรื่องเก่ง
ใช่เป็นคนพูดเก่งคุยเก่ง
อ่ามีประสบการณ์เยอะ
แต่ก็เอาเขาลงเหมือนกันนะผมเห็นนะ
เรียกว่าเขาไปเอาคนอื่นลงมากกว่าครับ
คือยังไม่เข้ากล้องเราเผาก่อนเลย
ไม่ได้มีแค่กุ้งเผานะมีตั้มเผาด้วย
เจ้าของร้านวันนี้ก็คือคุณสาระตั้มนั่นเองที่เราเคยมาที่ร้านไคจินครั้งที่แล้ว
อย่าให้เสียเวลาครับไหนๆพี่โค้ดไม่อยู่แล้วเราเชิญสาระตั้มมาก่อนเลยโทรเรียกเขาดีกว่า What you do?
What you do?
Where you at?
Where you at?
Vapor เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหมือนรุ่นพี่หรือบรรพบุรุษของไคจินป่ะ
เป็นจุดเริ่มต้น
บรรพบุรุษของไคจินนี่ไม่ใช่ไคจูเหรอครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้จักร้าน Vapor เนี่ยจาก ไอ จี ของสาวๆเขาจะมาลงว่าเขามาทานข้าวที่นี่มีรูปกุ้งอยู่มีรูปตั้มอยู่ไกล
เดี๋ยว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 
ๆตอนนั้นผมดูแล้วแบบเฮ้ยร้านนี้น่าสนใจว่ะทำไมเราไม่รู้จักร้านนี้แล้วพอ search location มาโอเคไกล
ไกลไม่พอมันเหมือนคล้ายๆแบบดินแดนนาเนียครับแบบต้องทะลุกระจกเข้ามาครับมันมาอีกโลกหนึ่งเลยประมาณนี้
ดินแดนโนเนียเหรอครับ
นาเนียครับนาเนีย
ที่บอกว่าสาวๆมากินที่นี่เยอะเพราะว่าที่นี่มีโปรโมชั่นนะฮะถ้าคุณใส่บิกินี่ทานฟรีที่ Vapor อย่างงี้ป่ะฮะ
กินกุ้งแถมกั้ง
สวยกินฟรีหุ่นดีครึ่งราคา พูดเล่น
ผมนึกว่าเรื่องจริง
ถ้าเกิดคุณไปดูในรีวิวร้าน Vapor เนี่ยจะคะแนนสูงมากๆคนจะบอกว่าร้านนี้ตั้งใจทำมากมาที่นี่ไม่ผิดหวัง
เรื่องกุ้งเผา
เรื่องเจ้าของร้าน
จริงๆ Vapor คือร้านอาหารประเภทไหนครับ
เราบอกว่าเป็นอาหารไทยภาคกลางแบบบ้านๆ ชื่อเต็ม Vapor คือ Vapor Seafood Bar Restaurant ก็คือจะเน้นเป็นซีฟู้ดสไตล์ไทย
ตะเกียคุยกันหลังกล้องนิดนึงตั้มบอกว่าจริงๆอะพี่ตอนแรกผมย่างกุ้งไม่เป็นเลย
ความจริงร้าน Vapor เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาดูแลเนี่ยมีทีมงานที่อยู่ด้วยกันมายังทำอยู่ทุกวันนี้เกือบ สามสิบ ปีแล้วตอนแรกอ่ะมันเป็นเหมือนร้านอาหารในหมู่บ้านขาย club sandwich pork chop ขายอะไรอย่างนี้ช่วงเปลี่ยนเศรษฐกิจก่อนนิชดาธานีเนี่ยเป็นตลาดต่างชาติหมดต้องทำให้คนไทยรู้จักมากขึ้นร้านตรงนี้มีอยู่แล้วด้วยนะชื่อ Vapor อยู่แล้วขายอาหารฝรั่งแล้วผมก็ไม่เห็นว่าเฮ้ยวิวมันก็สวยพื้นที่มันก็ดูดีผมเอาเงินการตลาดที่ได้มาก้อนหนึ่งซึ่งไม่เยอะเลยสำหรับอสังหาในยุคนั้นนะครับถ้าเรามาเปิดร้านอาหารทำให้คนรู้จักหมู่บ้านมันอาจจะกลายเป็นบิลบอร์ดที่สร้างรายได้ได้ถ้าเราเอาเงินไปซื้อบิลบอร์ดจ่ายไปไม่รู้ได้อะไรคืนแต่เฮ้ยไหนๆเราถนัดเรื่องรสชาติเราชอบเรื่องอาหารอยู่แล้วอ่ะงั้นเรามาเปิดร้านดีไหมทีนี้ก็เลยทำการบ้านว่าทะเลสาบตรงเนี้ยมันดูเหมือนวิวริมน้ำยุคนั้นเนี่ยโซเชียลมีเดีย ไอ จี สิ่งที่คนชอบโพสต์และได้ยอดไลค์เยอะที่สุดคือของมันๆแดงๆตระกูลคล้ายๆไข่แดงอาหารไทยต้องกุ้งเผาจำได้คุณยายย่างกุ้งเผาอร่อยมากคุณยายเป็นคนเกาะเกร็ดโบราณครับก็จะย่างกุ้งเผาเตาอั้งโล่ จำได้รสชาติยังไง แต่ทำไม่เป็นทำยังไง มั่วครับ เอา budget สั่งกุ้งมาก็ทดลองนั่งย่างทุกวัน จนตอนหลังกว่าจะได้สูตรที่รู้สึกว่า เฮ้ย ลงตัว พอกุ้งมาเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ากว่าจะได้สูตรกุ้งที่ลงตัวก็ขายได้จริงเนี่ยผมจึงจะต้องเอาวิศวกรของบริษัทเนี่ยมาออกแบบเตากับผม
ผมว่าเรากินกุ้งไปด้วยคุยไปด้วยได้ไหม
ดีครับ
ดีไหมดีไหมดีไหม
เอาพี่ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยน้องสวัสดีสวัสดีครับ
เชิญครับน้าป๋อง
เออนั่ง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 
ผมกะว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยผมได้กินพอดีนะ
เออ
โอ้ย
อ่ะพี่กลับไปก่อน เดี๋ยวกุ้งมาค่อยเรียก อันนี้จะเป็นปูไข่ดองสูตรต้นตำรับของร้าน Vapor นั่นเองนะครับตัวน้ำดองเนี่ยเราเอาไปเคี่ยวต้ม pasteurize อุณหภูมิสูง เพื่อที่จะฆ่าเชื้อต่างๆ ให้หมดก่อน ใส่หัวน้ำปลา น้ำตาล มีกระเทียม มีพริก มีรากผักชี จากนั้นเนี่ยเราเอาปูที่เราได้มาล้างให้สะอาด แล้วก็พักไว้ในคอนโดปูของเรา จะเป็นระบบเลี้ยงปูเป็นที่มีน้ำไหลเวียนนะครับ ปูจะอยู่ในสภาพที่เหมือนระบบนิเวศธรรมชาติ เป็นห้องมืดๆที่พอดีตัวไม่ต้องรัดกล้ามเขาให้เขาเครียดหรือว่ากลัวไปหนีบเพื่อน ใช้หลอด ยู วี ช่วยฆ่าเชื้อแล้วก็ตีของเสียออกให้หมดก่อนนะครับแล้วน้ำกรองวนไหลก็เอาปูมาปิดชีพให้ทรมานน้อยที่สุดลงน้ำทะเลอุณหภูมิติดลบแล้วทีนี้ก็ลงไปลงในน้ำดอง
อืม
ที่พักเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้น้ำดองเนี่ยแช่ในตัวปูหลังจากนั้นเอาไป freeze ที่อุณหภูมิติดลบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซนติเกรดเพื่อที่จะเก็บได้นานคุณภาพเสถียรเป็นเวลาขั้นต่ำหกเดือนครับ
อืม
เอาจริงๆนะคือเป็นคนไม่กินปูดองนี่น่าจะเป็นครั้งที่สองในชีวิตเพราะว่าครั้งแรกกินแล้วแบบ
โอ้ ยืใช่ไหมงั้นซีฟู้ดแน่นๆหน่อยไหมครับช่วยได้ อันนี้ก็เป็นซีฟู้ดสูตรต้นตำรับของ Vapor นะครับเราจะใช้เทคนิคเป็นการปั่นเพราะเป็นความเสถียรมากกว่าโขลกก่อนแล้วค่อยไปปั่นก็ทีเนี้ยเอกลักษณ์การเสิร์ฟของเราเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดเครื่องปั้นดินเผามีคุณสมบัติในการดูดกลิ่นทำให้กลิ่นน้ำปลากลิ่นซีฟู้ดเนี่ยไม่เตะจมูกเราเกินไปเพราะกลิ่นมันถูกดึงอยู่ในถ้วย
คุณชอบอูนิอ่ะมันคือ texture ที่เหมือนกันแต่ด้วยความที่แบบปูไทยมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันถ้าเกิดเติมน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปนี่คือแบบหืมเฉียบ
ผมเริ่มเข้าใจแล้วที่กล้ากินเนี่ยเพราะเห็นว่าเป็นตั้มนึกออกป่ะเป็นคนที่เหมือนแบบอ้าวลองและจริงจังกับมันก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไร
อันนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรน้ำดองตัวเดียวกันแต่นี่คือปูไข่ดองนิ่มเป็นเทคนิคของผมในการประยุกต์เอาปูนิ่มกับปูไข่เนี่ยมาเสิร์ฟด้วยกันอันนี้ก็มีแรงบันดาลใจผมเห็นลูกค้าต้องมานั่งเดทกันครั้งแรกแน่นอนอ่ะคือทั้งคู่แต่งตัวมาดีก็สั่งปูดองมาผู้ชายก็อย่างเงี้ยตักไข่แล้วก็ ผู้หญิงก็ สักพักปุ๊บกินแต่ไข่เนื้อไม่มีใครแกะไม่กล้าแทะเขิน
เพราะว่าเดทแรกจะมาแบบ
เออจะมานั่งแบบ มันก็ไม่ใช่เรื่องไงสุดท้ายจานนั้นเขาไม่ได้กินก็เลยโป๊ะงั้นเรามาคิดทำปูไข่ดองให้ไม่ต้องแกะไม่ต้องแทะกินได้ทั้งกล้ามครับเนี่ยยกไปทั้งกล้ามกัดได้หมดเลยสำหรับสายขี้เกียจแกะ
ถึงได้บอกว่าพอเป็นตั้มอ่ะมันจะมีอะไรที่เหมือนแบบอากูคิดมาให้มึงและที่สำคัญนะคุณเห็นว่าขั้นตอนมันพิถีพิถันแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่มาให้คุณเยอะแต่ราคาคือมันไม่ได้หนีจากซีฟู้ดธรรมดาที่คุณกินที่อื่นอ่ะอย่างจานนี้เท่าไหร่ครับ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อันนี้รวมเน็ตเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ
อื
ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทแล้วถ้าสั่งกลับบ้านครับราคาที่ว่าเนี่ย
ม
packaging ทำแบบซีลสนิทนะครับแช่ตู้มีไอซ์แพ็คเป็นถุงเจลเย็นแพ็คไปเนี่ยส่งได้ทั่วประเทศก็ราคาเดิมแค่ไม่รวมค่าส่ง
ผมจะบอกไอ้ตัวเนี้ยเด็ดอันเนี้ยผมชอบเลย
เห็นบอกว่ากินได้ทั้งคำ อืม
เดี๋ยวต้องทำจริง
แล้วมันจะมีความฉ่ำที่แตกต่างจากตัวปูนิ่มแบบปกติ ก็ความจริงมันมีหนึ่งรสชาติ แต่ว่าเห็นพี่ๆไม่ทานปลาร้ากันมีสูตรดองปลาร้าด้วย ซึ่งสูตรดองปลาร้าความจริงก็กล้าวัดนะว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบเพราะกลิ่นปลาร้าแต่ถ้าไม่ทานเลยอาจจะลำบาก แต่อันเนี้ยปลาร้าผม sourcing มาเองจากอุดร ก็จะเป็นปลาร้าที่เขาบ่มมาค่อนข้างดีกลิ่นไม่แรงครับแล้วก็เอามาต้มอีกรอบหนึ่งจุ้ง
สำหรับคนที่สั่งไปคุณจะได้แบบนี้เลย
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นจัดส่ง Delivery นะครับ เกิดอยู่ในเขตกรุงเทพแล้วก็นนทบุรีเรามีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยตอนนี้ ในเขตปริมณฑลสามารถบอกได้ว่าจะทานเลยหรือจะเก็บ ถ้าเกิดจะเก็บเนี่ยจะส่งแบบแข็งโป๊กไปให้ ก็สามารถเก็บไว้ใน freezer จะกินเมื่อไหร่ defrost
สั่งเท่าไหร่ถึงส่งฟรี
ถ้ากรุงเทพนนทบุรีไม่มีขั้นต่ำครับ
โอ้กล่องเดียวก็ส่ง
ถ้าคุณจะใจร้ายกับผมขนาดนั้น ผมก็ทำให้ ผมก็ทำให้
คือหนึ่งกล่องหนึ่งตัว
หนึ่งกล่องหนึ่งตัวครับ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นที่เอาไปทานเลยเราจะแยกเครื่องเคียงไปให้ด้วยว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ซองอย่างดี แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่ว่าส่ง frozen ไปหรือส่งทั่วประเทศไปเป็นรถห้องเย็นแบบ frozen ถึงบ้านไปถึงแข็งโป๊กแต่อันนี้ค่าส่งไม่ได้รวมนะครับสำหรับต่างจังหวัดเอามาให้ดูกันเต็มๆนะครับตัวอย่างว่าเวลาส่งไปเนี่ยจะมีถุงความเย็นให้ไปด้วย อันนี้เวอร์ชั่นแบบที่ไปถึงก็อาจจะทานได้เลย ก็คือจะมีแยกเครื่องผักไปให้ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ซองแล้วก็จะเป็นกล่องแพ็คอย่างนี้กันรั่วซีลมาอย่างดีมีฝาทับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
เปิดมาเสร็จปุ๊บใส่ผักใส่น้ำจิ้มทานได้เลยไม่ต้องมีจาน
อันนี้กล่องกี่บาทอะ
ห้าห้าเก้า
ทั้งสองแบบเลยป่ะ
ทั้งสองแบบเลยครับปลาหมึกไม่โดนน้ำจืดของเรานะครับต้องอธิบายว่าทำไมต้องไม่โดนน้ำจืดเวลาปลาหมึกขึ้นจากเรือมาเนี่ยครับเรามักจะเห็นแม่ค้าแช่ในถังน้ำแข็งกับน้ำใช่ไหมครับปลาหมึกเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีปริมาณน้ำในร่างกายเยอะพอเราแช่ในน้ำจืดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำจืดเข้าไปในตัวปลาหมึกน้ำจากปลาหมึกที่มีความเค็มออกไปอยู่ในน้ำจืดหนึ่งเสียรสชาติสองปลาหมึกบวมเริ่มเหนียวสามออกซิเจนเข้าไปได้ทำให้เนื้อปลาหมึกเนี่ยเริ่มเสียแบคทีเรียกับตัวไวขึ้นมีกลิ่นมีความเหนียวและนี่คือปลาหมึก frozen นะมันไม่ได้สำคัญว่าของเนี่ยสดขนาดไหนเสมอไปแต่คุณถนอมยังไงอันนี้เป็นปลาหมึกหอมนะครับสำหรับชุดนี้เนี่ยมาจากทางแสมสารจะเป็นเรือประมงจากเรือปั่นเป็นเรือที่ขับไปแล้วก็จะมีเหยื่อปลาหมึกเนี่ยวนคล้ายๆสายพานท้ายเรือพอปลาหมึกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาจะแช่ตะกร้าไว้ไม่ให้โดนน้ำแข็งโดยตรงก่อนที่จะแช่น้ำทะเลแล้วก็ผมจะส่งรถห้องเย็นไปรับผมสร้างแท้งใต้ตึกเก็บน้ำเกลือได้แหละไว้เพื่อที่เชฟเขาจะได้เปิดล้างปลาหมึกด้วยน้ำเค็มเท่านั้นปลาหมึกมาถึงก็ทำการแล่ cutting และภายในวันแรกที่มาเลยเนี่ยแพ็คหนึ่งถุงเท่ากับปริมาณจะขายหนึ่งจานส่วนใหญ่เฉลี่ยประมาณหนึ่งตัวถึงหนึ่งตัวครึ่งทีนี้ก็
อืม
freeze ทันที freeze และ defrost หนึ่งครั้งอย่า freeze ซ้ำสิ่งที่ผมให้ความสำคัญคือการ freeze และ defrost ที่ถูกต้อง
อืม
สำคัญกว่าความสดอีกสำหรับผม
คือถ้าไม่บอกเนี่ยจะคิดว่าปลาหมึกตรงเนี้ยสดมากๆข้างนอกเนี่ยสุกกรอบกำลังดีข้างในยังมีความวุ้นมีความเหมือนปลาหมึกใหม่ๆอยู่และที่สำคัญคือการย่างพอดีเป๊ะ
อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับที่ร้าน Vapor เนี่ยตัววัตถุดิบเนี่ยผมชอบใช้คำว่า comfort food คืออาหารสบายๆอ่ะอยากผัดไข่เค็มผัดพริกเผาเลือกได้แค่บอกว่าสไตล์ไทยๆอ่ะร้านปรับให้ได้หมดเลย
ปลาหมึกนี้ก็คือมาจากปลาหมึกที่ไม่ได้โดนน้ำจืด
เหมือนกันซึ่งหนึ่งเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบที่ร้านก็จะเป็นผัดไข่เค็มเวอร์ชันของผมก็จะเน้นไข่เค็มเป็ดซอสเอาไปปั่นนัวๆผัดกับน้ำมันมี ต้นหอมมีขึ้นช่ายมีพริกชี้ฟ้า
อร่อยเลยอ่ะหวานเด้งวัตถุดิบดีมาก
เมนูที่มีพระคุณกับผมการที่ก่อนมาเป็นสาระตั้มได้เป็นผู้บริหารกลุ่มบริษัทนิชดาต้องให้เครดิตกุ้งแม่น้ำเผาเตาถ่านสูตรต้นตำรับของ Vapor ครับตอนที่ผมทำมาใหม่ๆได้สูตรที่พอดีแล้วอ่ะกลายเป็นว่าย่างไม่ทันโดนลูกค้าด่าเพราะเตาอั้งโล่วงกลมมันย่างได้แค่ทีละตัวสองตัวผมไปออกแบบเตากับวิศวกรมาเอาระบบการถ่ายอากาศสไตล์เตาบินโชตันของญี่ปุ่นมานึกว่าจะออกมาดีปรากฏว่ากลิ่นมันมีอะไรเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิมลูกค้าที่เคยมากินก็บอกไม่เหมือนเดิมอยู่ดีๆก็วันนั้นมองหน้ากับเชฟยุ่น
ครับ
head chef ของเราคิดอะไรได้ก็ไม่รู้เห็นเตาอั้งโล่วางอยู่ทุบเลยทุบเตาแล้วเอาพื้นดินเผาเนี่ยกลับไปโยนในเตาสแตนเลสที่ดีไซน์มาใหม่ค้นพบว่ากลิ่นกลับมากลายเป็นว่ากลิ่นเตาถ่านของที่
อ๋อ
Vapor คือกลิ่นถ่านไม้ผสมกับกลิ่น
ดินเผา
ดินเผา
ดินเผาเกาะเกร็ดแต่ว่าก็เลยให้คนที่เกาะเกร็ดเนี่ยทำพื้นอั้งโล่วางใต้เตาสแตนเลสตัวนี้จะย่างอุณหภูมิต่ำเวลาไม่เกินแปดนาทีก็ใช้การครอบฝาในแต่ละช่วงเพื่อให้กลิ่นควันเนี่ยกลับไปอบอวนตัวมันเปิด
อ่า
butterfly นะครับเพื่อที่มันทั้งหมดเนี่ยถูกกักอยู่ด้านบน
เดี๋ยวให้ตั้มหั่นให้ดูดีกว่าเขามีเทคนิคการหั่นกุ้ง
เบื้องต้นนะครับเราจะมีเซตเสิร์ฟอันนี้เป็นสไตล์ของร้าน Vapor เพราะผมเป็นบาร์เทนเดอร์มาก่อนภาษาบาร์เทนเดอร์มันชอบมีเรียกว่า ritual serve เราจะชิมอะไรเนี่ยมันเรียกว่ากรรมวิธีในการชิมเพื่อเรียงมิติรสชาติให้คุณสัมผัสเป็นกราฟแรงบันดาลใจมาจากคนไทยภาคกลางยุคโบราณจะชอบเสด็จหัวกุ้งใส่ข้าวหอมมะลิร้อนๆทีนี้หัวกุ้งใหญ่ไปเลยให้ตักมันอย่างเดียวเอามันออกมาให้หมดนะครับวิธีเสิร์ฟที่เราแนะนำเนี่ยราดหัวน้ำปลาของเรานะครับให้ตักทานก่อนเลยหนึ่งคำเราค่อยกินซีฟู้ดตามตักซีฟู้ดเปล่าๆไม่ต้องใส่ซีฟู้ดเข้าไปในตัวข้าวมันกุ้งของเราแล้วทีนี้ระหว่างเคี้ยวอยู่เนี่ยตักซีฟู้ดใส่ปากตามครับ แล้วก็กินซีฟู้ดตามครับ
อืม
มันกุ้งเองเนี่ยมันเป็นความมันนัวถ้าเราใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเลยเนี่ยกรดมะนาวที่สดชื่นอ่ะจะไปตัดความมันของเราก็เลยอยากให้สัมผัสมันให้เต็มที่ก็ใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นตัวล้างปากมัน palate cleanser
อ่าเหมือนเวลาคุณกินซูชิเป็นอูนิอ่ะคุณอย่าเพิ่งไปใส่ยูสุคุณอย่าเพิ่งไปใส่อะไรที่มันเยอะเกินไป
อ่า
หลังจากนั้นคุณค่อยกินคำต่อไปเป็นคำล้างสักอย่างหนึ่งเช่นเป็นผักหรืออะไรที่มันแบบยูสุน้ำอะไรนิดนึง
ถูกต้องครับ ทีนี้ตัวเนื้อกุ้งนะครับต้องใช้คำว่าไม่ใช่สดอีกแล้วนะแต่ถนอมมาอย่างดีกุ้งที่ถูกเก็บมาดีเนี่ยเนื้อจะฟูเด้งแล้วอยู่เป็นชิ้นเดียวนะครับซึ่งเราจะสามารถทำอย่างนี้ได้พอเราหั่นตรงโคนหางนะครับหั่นทั้งหมดออกมานะครับเหมือนปลดแล้วทีนี้เอาส้อมจิ้มระหว่างชิ้นนะครับแล้วก็สามารถแกะออกมา
อ่า
ทำรุ่นได้เลย นะฮะ
โอ้จะเห็นว่าหั่นขวางกับลายเนื้อเขาด้วย
ใช่
ย่างดีมากจริงๆ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมนูกุ้งห้าห้าห้าราคาห้าร้อยห้าสิบห้าบาทบวกบวกให้กุ้งห้าตัวตัวละขีด
เดี๋ยวเรามาลองตัวเล็กกันหน่อยว่าตัวเล็กเป็นไงบ้างคนละตัวคนละตัวตั้มมาสักตัวครับตั้ม
ได้ครับพี่เอาเลยเอาเลยนี่ผมไม่ได้กินกุ้งตัวเองมานานมากอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ช่วงที่ลองสูตรย่างอ่ะจนหาสูตรเจออะนานปะ
ใช้ได้ครับผมว่าน้ำหนักผมขึ้นไป สิบหกกิโลครับเกือบสามร้อยสูตรกับการมั่วก็คือผมเป็นสายวิทยาศาสตร์ตอนแรกๆมาถึงนะโอ้ยต้องเทคโนโลยีต้องซาลาแมนเดอร์ต้องเตาอบคอมบิลองนู่นลองนี่ลองกลับมาตายรังกับ
อังโล
ความดั้งเดิม
ครับ
ก็ขอแอบ tie-in นะครับก็คือถ้าใครไม่สะดวกมากินที่ร้านเรามี delivery เหมือนกันแล้วกล่องเป็นกล่องสั่งทำพิเศษสำหรับกุ้งนะครับถึงเวลาเนี่ยก็จะมี
ครับ
step สอนการทานด้านบนแล้วก็จะแพ็คไปให้อย่างดีนะครับก็สามารถไปฟินกับกุ้งได้ที่บ้านเหมือนกทมนนทบุรีส่งฟรีกระพงทองหรือปลาอั้งเกยที่ชาวบ้านเรียกนั่นเองอาจจะคุ้นเคยกับผมเอาปลาที่ผมตกนะครับมาทำ Omakase ในร้านไคจินแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะก็ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ตามฤดูกาลก็มีปลาตกครับจากประมงพื้นบ้านจากผมไปตกเองด้วยอันนี้เป็นปลาที่ผมเพิ่งไปตกมาจากกระบี่นะครับครับอันนี้ปลาจากระดับน้ำประมาณเจ็ดสิบเมตรปลากระพงทองเนี่ยคล้ายๆกับกระพงขาวแต่ว่าเนื้อจะฟูกว่าหน่อยวันนี้เราก็นึ่งเป็นสไตล์ไทยจีนนะครับเป็นนึ่งซีอิ๊วมาใส่กับหม้อไฟมาเลยนะ
ครับผม อืม
โอ้โหหวานนัวปลากระพงมันไม่หวานขนาดนี้
ฮะผมใส่น้ำตาลเยอะมากฮะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> พูดเล่นครับ
ผมชอบรสน้ำที่อยู่ในปลา มันมีความสดชื่นดี น้ำที่จับเข้ามาได้อะสะอาดทำให้ตัวเขามันรสแบบสว่างสดชื่น
ใส่เจลล้างมือเข้าไปเยอะเลยครับ
ใช่ครับสะอาดเลยครับ อย่างนี้เวลาใครมา Vapor คือสามารถถามได้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรไปจับอะไรมาได้ไหม
ใช่ก็ต้องบอกด้วยนะครับว่าก็ไม่ได้มีตลอดตามฤดูกาลขั้นต่ำเนี่ยก็มีกระพงปลาเก๋าวันนี้มาตรฐานมีอยู่แล้วแต่ปลาตามฤดูกาลนี้ก็โทรมาเช็คล่วงหน้าดีกว่าครับนะครับว่ามีอะไรบ้างมีขายทั้งเป็นตัวและเป็นชิ้น fillet ก็คือเป็นชิ้นแบบที่ว่าไม่ต้องมานั่งแกะก้างเองก็เลือกได้เลยจะต้มทอดนึ่งผัดสไตล์ไทยแบบไหนก็ได้
คือตัวนี้อร่อยมากแล้วก็ผมว่า ratio ความมันจะมันกว่าปลากระพงทั่วไปอีกหนึ่งระดับและอย่างหนึ่งคุณเขาขายไม่แพงหรอกเขาแค่หาค่าน้ำมันไปเติมเรือเขาเพิ่มอะยังไงไม่คุ้มหรอกเพราะค่าเรือที่เขาไปตกมาคุณยังไงก็ไม่คุ้ม
ถ้ามาดูตั้มแล้วถ้าไม่เห็นตั้มพูดเยอะหรือโม้หน่อยไม่สนุกนะคนดูอ่ะ
ใช่ต้องโม้ใช่ไหม
อย่างวันนี้มาก็ตั้งใจว่าเออวันนี้อยากฟังเยอะแล้วคิดว่าการฟังก็เป็นสิ่งที่ดีเพลินเหมือนกันเนาะเพราะว่าคนที่มีความรู้เยอะเวลาพูดเยอะผมว่าโอเคถ้าเกิดคุณรู้น้อยอ่ะคุณควรจะฟังเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่รู้เยอะกว่าเขาควรจะแชร์ความรู้ให้กัน
ขอบคุณมากแต่มีอะไรก็แนะนำสอนได้นะครับเมนูใหม่ล่าสุดของ
ครับผม
Vapor ครับปลาเค็มเรนโบว์ตอนนั้นคิดว่าเอ้ยอยากลองทำเมนูปลาเค็มก็ถ่ายรายการนี่แหละแล้วก็นึกได้ว่าแบบผมเคยทำมีพวกเมนูที่ชาวยุโรปอ่ะเขาบางทีเขาจะย้อมสีปลาแซลมอนด้วยสีธรรมชาติต่างๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยของไทยอ่ะเรามีของที่มีสีธรรมชาติสวยงามค่อนข้างเยอะแล้วก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยเป็นปลาอินทรีเค็มที่เป็นปลาตกมีทั้งที่ผมตกมาเองด้วยปลาปล่อยให้ฉุนิดนึงต้องสำคัญว่าปลาเค็มเนี่ยอีเคจิเมะหรือว่าเทคนิคถนอมปลาเนี่ยไม่ใช่ดีที่สุดเสมอไปเพราะว่าถ้าเอาเลือดออกอะปลาเค็มไม่ฉุมันไม่มีความนัวตรงนี้มามันจะไม่อร่อยปลาเค็มต้องฉุนิดนึง
อันนี้บอกเลยว่าอยากเจอข้าวต้มมากจริง
จริงใช่
อันนี้พอเข้าใจยำเนี่ยพอได้และอันนี้อะไรอ่ะ
หมูสับปลาเค็มเรนโบว์เป็นหมูสับนึ่งครับเพื่อผสมกับสีปลาเค็มที่บอกอันนี้เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับที่เรามีที่แรกในประเทศไทยซึ่งไหนๆก็ในประเทศไทยไปแล้วอันนี้คนดูเป็นคนไทยส่วนใหญ่ก็โม้ไปที่แรกในโลกแล้วกัน
ครับผม
นะครับกับเครื่อง บ่มอาหารในอวกาศ มันเปรียบเสมือนการเราได้ส่งปลาเค็มอะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีอากาศเหมือนนอกโลก คือมันจะมีปุ่มสีแดง แล้วมันใช้เห็นว่าเรากดปุ่มปุ๊บเนี่ย มันลอยผ่านภูเขาลอยผ่านเครื่องบินลอยผ่านอากาศไปไปอยู่นอกโลก
อ๋อเป็นภาพ
เป็นภาพให้เห็นเลยใช่
วิชวลให้ดู
แล้วก็อัดสีธรรมชาติเข้าไป ผมไล่สีให้ฟัง สีแดง อันนี้เป็นพริกทงคาราชิ บีทรูทมาล่า สีเหลืองขมิ้นชันมะกรูด สีฟ้าดอกอัญชัน ตะไคร้ สีชมพู ลูกหม่อนมัลเบอรี่ และดอกไม้หลากชนิด
อืม
สีม่วงเป็นกระหล่ำม่วงก็หอมแดง
ก่อนจะไปย่างใช่ไหม
เวลายังไม่ทอดนะครับ อันนี้ก็คือเรามีขายหน้าร้านหรือจะสั่ง delivery ไปก็ได้ เอาเป็น frozen ไปแล้วก็ไปทอดกินเองได้ จะเป็นสี rainbow ห้าสี
ซึ่ง อย่างนี้เก็บได้นานแค่ไหนครับ
ใส่ freezer ไว้ก็ขั้นต่ำก็ครึ่งปีอะครับ ชิ้นละเก้าสิบเก้าบาทครับ
ไอตัวที่เราเอามาย้อมสีเขาครับมันมีผลกับรสชาติป่ะ
มีแต่ว่าบางๆ ถ้ากินกับข้าวต้มอ่ะไม่ใส่น้ำยำอ่ะเพื่อชูตรงนั้นแหละเราจะใส่เครื่องที่ประกบคู่กับสีนั้นๆมาให้ด้วย และน้ำของเขาอะครับที่ใส่ไปข้างล่างซอสอะคือน้ำตัวเดียวที่หลังจากเราดองสีไปเสร็จแล้วอะสีสกัดธรรมชาติก็เอารสชาติปลาเค็มไปด้วย ก็เลยตรงน้ำอะจะมีรสชาติของปลาเค็มอยู่ด้วย
งั้นเรามาชิมคนละตัวไหมเริ่มจากนี้ก่อน
ขมิ้นมะกรูดครับ
อืม
ผมกินนี้ให้ใกล้ๆผม
ลูกหม่อนครับ
งั้นเอาอันไหน
อันที่มันอธิบายรสชาติง่ายๆพี่
อันไหนรสชาติน่าจะง่ายสุดครับ
ตัวหม่าล่าไหมฮะ
หม่าล่าก็ง่ายครับ
รสชาติเค็มกำลังดีถามว่าเผ็ดหม่าล่ามาขนาดนั้นไหมไม่ได้กลิ่นกลิ่นเฉยๆ
กะหล่ำม่วงหอมแดง
มาครับกระหล่ำม่วงของแดมครับ
มาแล้วเหรอ
หมูสับนุ่มมันจะไม่ออกไปโทนหมูสับที่อยู่ในพวกขนมจีบอะขนมจีบจะแข็งกว่านี้หน่อยนึง
เออเออ ผมชอบแก๊งนี้ฮะแก๊งปลาเค็มหมูสับเพราะว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่าชิ้นหนึ่งนะถ้าเกิดคุณไปที่บ้านเนี่ยคุณเอาไปผัดกับผักคะน้าได้แบบใหญ่มากคือชิ้นเดียวเนี่ยผมว่าเผลอๆครึ่งชิ้นก็ก็พอแล้วอะ
พอแล้วพอแล้ว
ทีนี้อันนี้กินเปล่าๆจะเค็มนิดนึงไปกินข้าวต้มแล้วก็เล็กๆส่วนอันนี้คือพอดีเลยอันนี้คือกินเล่นได้เลยเพราะว่าความมันความเค็มกับปลาเค็มอันนี้เอามากินเล่นได้เลย
อืม ตั้มแพนจะไปทะเลไหนต่อ
แต่เดี๋ยวไปออกทะเลที่ทับละมุครับพังงา
มีสาวๆไปออกทริปด้วยหรือยังฮะ
มีมีแขกรับเชิญมา collab บ้างครับบ้างแล้วก็เป็นทริปสบายๆ
อื ม ก็มีทั้งแขกรับเชิญที่ถ่ายมาให้ดูนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญที่ไม่ได้ถ่ายมาให้
เดี๋ยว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 ไม่มีไม่มี
คือจริงๆอ่ะผมอยากกิน Vapor มาก่อนไคจินอีกแต่ดันมาได้กินไคจินก่อน Vapor จริงๆมาที่นี่เนี่ยผมแอบมีปณิธานอยากจะไปขโมยปลาที่ไคจินมากิน
ขโมยเลยเหรอ
ที่เขาหั่นมาให้ปลาที่เอชอ่ะแบบปลาอินทรีอ่ะผมจำได้เลยแบบอร่อยมาก
ไปเดี๋ยวเอเครดิตเราไปนี่ดีกว่าเดี๋ยวให้คัดคัดไปดอยปลาให้กินมากินชิ้นหนึ่งขอบคุณตั้มด้วยนะฮะขอบคุณตั้มมากนะครับ
คุณตั้มนะครับผม
ไม่ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนครับ
แล้วก็ขอให้ มาสนุกการตกปลาว่างๆจะได้มา collab กันอีก
เอ๊ะแต่เราคุยกับตั้มไว้เมื่อกี้นี่ว่าตั้มเนี่ยเป็นคนไปตกปลาให้เรา
แล้วเราก็เป็นหน้าที่
อยู่บนฝั่งนั่งสบายสบาย
อยู่กับแขกรับเชิญสาวๆ
อ่ะ ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีสาวๆไม่มีสาวๆ
นี่สาว ภาพมันจะตลกมากนะถ้าตอนที่แบบเรานั่งกันอยู่ริมแบบนายเอามะพร้าวให้ฉันอีกลูกได้ไหมแล้วตัดไปตั้มแบบได้ครับคาโตพี่คาโตวิ่งครับแล้วตัดไปเราแบบเอ้ยชนหน่อย
เอางี้ผมสัญญาว่าผมจะไปเป็นตัวแทนของเสือร้องไห้ไปตกปลาเป็นเพื่อนตั้ม
โอ้ น่ารักมากน่ารักมาก
แล้วเราจะเอาปลามาให้เพื่อนๆทานจะได้รู้ว่าคุณมาทานที่ Vapor หรือไคจินเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้ค่าน้ำมันเรือออกเขาออกจริงๆแค่เขาอยากสนุกอ่ะเอาสิ่งที่เขาตกมาได้มาให้คุณทานเนาะ
ก็อยากนำเสนออยากให้เห็นด้วยครับว่าถ้าเราตั้งใจใส่ใจกับวัตถุดิบนะมันเห็นผลตรงปลายทางแน่นอนลูกค้าก็ได้ความสุขตรงนี้มาด้วย
และที่สำคัญผมว่าวัตถุดิบไทยถ้าทำอย่างถูกวิธีไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถูกต้องครับ
สุดท้ายนี้ครับตั้มสมมุติใครอยากสั่ง Delivery ทำไงครับ
ก็มีเบอร์ติดต่อนะครับ at Vapor Bangkok นะครับก็คือทั้ง ไอ จี และ Facebook ของทางร้านนะครับสั่ง Delivery ได้เลยนะทางร้านเองเปิดทุกวันนะครับตอนนี้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าครัวปิดสี่ทุ่มเข้ามาทานกันได้โทรสั่ง Delivery ได้ถ้าจะสั่งปูดองส่งทั่วประเทศปิดรอบภายในก่อนสี่โมงเย็นนะของทุกวันก็โทรมาสั่งได้เช่นเดียวกันบอกว่าสโลแกนอาหารหลักร้อยวิวหลักล้านนะครับกับทะเลสาบส่วนตัวเล็กๆประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่นะครับ ตัวร้านอยู่ในหมู่บ้านนิชดาธานีนะครับก็ข้างหลังเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเลยไม่ชัวร์ไม่เคยมานอกจากเปิด Google Map โทรมาถาม call center ได้เลยนะครับเรายินดีช่วยบอกทางและอำนวยความสะดวกตลอดทางเลยนะครับ
คุณตั้มด้วยนะครับผมฝากร้าน Vapor และฝากช่องของคุณตั้มด้วย
ครับผมสาระตั้มนะครับฝากด้วยแล้วกัน
ได้เวลาแล้วต้องไปเอาปูดองกลับบ้านแล้วภรรยาด่า
คุณเอาเท่าไหร่ปูสอง
ปูสอง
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 กุ้งหนึ่ง
โอเคได้ครับไปไปไปผมเตรียมให้แล้วครับอาจจะต้องแบ่งกันทานนิดนึงคนละคำปลาตามะนะครับหรือ Emperor Fish จากทะเลกระบี่เช่นเดียวกันก็เบียร์กับปลาอั้งเกยเมื่อกี้
ยอดเยี่ยมเป็นปลากระพงไทยอ่ะแต่จะมีความหวานและก็มีความกรอบนิดหน่อย
แล้วก็นี่เดี๋ยวผมอาบุริตรงนี้ให้ก่อนนะกัน อันนี้จะแบบตู้มอูมามินัวเข้ามาเลย
หืมอันนี้เหมือนใส่ผงชูรสอ่ะ
เวลาเรา dry age ปลาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรียกว่าปฏิกิริยาผงชูรสธรรมชาตินั่นแหละ
หืมอร่อย
นี่ปลาผงชูรสดีกว่า
ปลาผงชูรสโอ้โหตั้งชื่อซะ
อืม
เป็นไงระเบิดผงชูรสไหม
มันเหมือนผ่านการปรุงรสมาแต่มันไม่ได้ผ่านการปรุงรสเลยรสมันเข้มข้นมากเลยนะ
เออแทบไม่ต้องจิ้มจริงๆอ่ะ
สำหรับวันนี้นะฮะ Vapor จบด้วยไคจินนะครับเปิดแบบไทยๆจบด้วยลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นแล้วกันลาคุณผู้ดูไปตามนี้นะครับใครสนใจกุ้งเผาบอกเลยว่า
ฝากด้วยครับฝากด้วย
ไปขโมยปลาก่อนนะครับลาก่อน
สวัสดีครับ
แต่ถ้าไม่ชอบกินอาหารมาซื้อบ้านก็ยังดี
โอ้ดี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 อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้กดไลค์ให้อันนี้กดไลค์ให้